สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนายต้นอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทำ bug ผล Mochi นะครับท่านผู้ชมครับนี่ผล Mochi ยังไงล่ะครับผมมันเป็นการ bug ที่สุดแสนที่จะง่ายแล้วก็ damage รุนแรงมากเลยครับผมในการที่ใช้ Mochi บวกกับดาบนะครับ dual sword นะครับผมซึ่งดูดีมากเลยนะซึ่งและอีกอย่างหนึ่งนะ เสียงดังโอเคครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะแล้วก็ ที่ผมมาบอกวันนี้นะครับผมคือแอดมินเขาได้ทำการ reset stat ไม่ใช่ reset stat reset อุปกรณ์ที่เรามีทั้งหมดนะดูถ้าความจริงอะผมจะไม่มี2ดาบนี้เลยนะแล้วก็ทูยูรุผมก็หายไปแล้วด้วยอันหนึ่งนะครับผมก็น่าจะรีแหละแล้วก็ ซึ่ง ง่ายๆเลยนะครับผม เราอะแค่มี skill E ของผล Mochi กับดาบโยรุครับไม่ใช่ดาบโยรุดาบอะไรก็ได้เนี่ยดาบนี้ก็ได้ดาบเนี่ย combo นะผมเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะใช้ได้ด้วยเห็นป่ะเห็นป่ะ นี่เห็นป่ะมันเป็น bug นะครับผมเป็น bug ซึ่ง monster ทุกตัวจะตายหมดเลยทุกคนจริง ไม่น่าต้องเต็มนะแล้วต้องใส่ฮาคิด้วยถ้าไม่ใส่ฮาคินะครับผมตัวครั้งเดียวไม่ตายนะครับน่าจะ 2-3 ทีแล้วก็ลองจะทำ bug นี้สู้กับเคโยด้วยนะครับผมโอเคนะครับเพื่ออาชีพก็ขอไปนะครับผมผมจะทำ bug นี้สู้กับเคโยด้วยนะ เราว่าแบบจะสามารถชนะเคโยได้หรือเปล่านะครับผมนี่คือง่ายๆนะครับผมเราอะ E คือ skill แรกนะครับผมคือ E กด E ค้างนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบเลยนะครับผมนี่ดาบเล่มไหนก็ได้นะครับแต่ว่าขอตี damage แรงๆนะแต่ว่านี่ damage แรงมากมา skill E ใช้ skill ได้ตามปกตินะครับผมกด E ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็นะ กด T กด T ไม่มี T นะครับนี่เห็นป่ะเนี่ยโกงมากเลยนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงล่ะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวรอมอนเกิดก่อนนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะใช้ bug นี้ในการฆ่ามอนทุกตัวเลยนะมอนบอสทุกตัวเลยนะที่เป็นบอสนะครับผมจะใช้ฆ่าทุกตัวเลยนะครับ บอสเกิดสักแป๊บนึงนะครับผมโอเคนะครับ นี่นะครับผมโอเคนี่คือตัวแรกที่เราจะลองใช้ skill กันเลยนะครับผมมาตัวแรกนะครับที่จะมาลอง damage กับผมคือตัวนี้นะครับผมคิวตี้บอร์ดนะครับผมบอสสุดน่ารักนะ โอเคเดี๋ยวผมขอฆ่าพวกลูกกระจอกนี่ก่อนดีกว่านะครับผมรอแป๊บรอแป๊บโอเคเรียบร้อยแล้วผมลอง skill เลยนะครับผมดุ๊บ ลอง skill ไม่ออกลองใหม่ลองใหม่มานึง ก็จะออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผมโอเค skill ก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็มาเดี๋ยวลองดูนะที่เรายังต้องการจัดการโอเคเอาเลย เราเปิด skill เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปใช้ดาบนะครับผมฟันเนี่ยตายแล้วทุกคนดู โคตรโหดนะครับแล้วก็ปิดได้ด้วยนะดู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  โหดมากนะครับผมตายไม่ถึงเสี้ยววิคือใช้ skill ปุ๊บตายเลยนะครับผมมาได้อะไรมาไหมไม่ได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวจะพาไปดูบอสตัวต่อไปนะครับนี่เห็นป่ะเห็นบอส noob นั่นป่ะโอเคจะตัดไปตรงนั้นเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาถึงบอส noob แล้วนะครับผมก็จะรอแป๊บนึงนะครับผมเพื่อ โอเคนะครับผมแล้วก็มาพร้อมแล้วนะครับผมแล้วก็บวกได้เลยตอนนี้ก็ มันโหดมากเลยนะครับผมแล้วไม่ขนามือนะ skill E ไปเลยครับผม skill E ไปเลยแล้วก็ใช้ดาบฟันนะดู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 เลือดไหลเป็นน้ำทุกคนเลือดไหลเป็นน้ำหุย ตายอีกแล้วทุกคน หุย ดูแค่นี้ก็ตายแล้วนะต่อไปเป็นทูยูรุใช่ไหมต่อไปเป็นทูยูรุนะครับผมเราจะไปฆ่าเคโกะด้วยนะเคโยโอเคนะครับผมก็มันก็รู้สึกว่ามันก็โหดนะครับผมนะก็ถ้าเกิดเรามีผล Mochi นะเราพาไปฆ่าบอสทูยูรุเลยนะครับผมโอเคก็มาถึงเป็นเทียบร้อยนะครับผมมาถึงเรียบร้อยแล้วนะต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับก็ชิวๆไปเลยนะครับผมก็ skill E ไปเลยนะครับผมแล้วก็ฟันฟันฟันไปเลยนะครับผม skill ทุก skill ที่มีนะครับผม skill ของดาบอ่ะดูทุกคนจะตายทุกคนดูโอ้ดู damage โอ้ ตายทุกคน เฮ้ยแม่งโกงมากเลยนะโอ้ ดูครับผมซึ่งเป็นการ bug ที่ง่ายแล้วก็ฆ่าได้ทุกตัวจริงๆนะแต่ว่าฆ่าเคโยเนี่ยลำบากเคโยนี่โอ้โหโอเคเดี๋ยวจะพาไปฆ่าซันต่อเลยดีกว่านะครับผมโอเคก็การฆ่าง่ายๆก็มีแค่ skill E กับดาบนะต้องเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะครับ ดาบนี่เอาเป็นดาบอันนี้ก็ได้นะ dual sword นะครับผมเพราะว่า damage มันแรงที่สุดในเกมเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคก็เดี๋ยวจะพาไปฆ่าแซนแล้วนะ โอเคนะครับก็มาอีกรอบแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เห็นปะเห็นหน้าปะแซนทุกคนมีแซนดูเราจะตบแซนเป็น ขนมเปี๊ยกเลยนะครับผมโอเคเราไปเลยนะครับผมเริ่มมาก็ skill F ไปแล้วก็ skill E ใส่เลยนะโอ้ skill E ไม่ออกทุกคน skill E ไม่ออกโอ้โหเราจะไล่ตบบอสทุกตัวยังไงเนี่ย skill E ไม่ออกนะครับโอเคนะก็อาจจะมี time-lapse บ้างนะครับบางช่วงนะครับเพื่อให้เป็นการง่ายต่อการเล่นนะครับมาต่อมาก็ได้เรียบร้อยครับโดนจับตัวแล้วนะแซนโดนจับตัวอุ้ย แซนหลบ แซนหลบอ่ะเล็บหลบคิ้วกิ่งเหรอ อุ้ยแซนหลบอ่ะโอ้โหอุ้ยสู้ยากอยู่นะเนี่ยแซนมันหลบอ่ะ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราก็ตีแซนไปอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคนะก็ มันไม่เชิงว่าเป็นโซโล่อ่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่วิ่งมันก็ไม่ไปไหนนะ ดู โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้มันติดมุมนะรอให้มันติดมุมมัน bad time มันนี่ว่ามันจะติดมุมไหมเนี่ยโอเคครับผม โอ้โหทุกคนผมแตกทุกคนโอ้เกินไม่โหดมากเลยนะครับผมโอเคก็ไปต่อเลยนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวที่เสียเวลาเยอะนี้ก็เคโยนะครับเคโย ชื่อพูดยากมากเลยโอเคอ่ะต่อเลยครับจะทำแลบนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคตายเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วตายแค่3รอบเองนะครับผมซึ่งโซโล่ง่ายมากนะครับได้ผลแซมไปด้วยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในสตรีนะเก็บไว้เลยนะครับผมมาผลผมหายหมดเลยทุกคน ไม่ดีนี่เก็บไว้นี่โอเค โอเคนะครับซึ่งดูดีมากนะครับ stat ก็ตามนี้นะครับผมขอแค่3ค่าที่เต็มนะค่านี้ไม่ต้องเต็มก็ได้นะครับเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วโอเคก็ชิวว่าเลยนะครับต่อไปเป็นเคโยทุกคนเคโยแม่งยากสุดละจริงๆยากสุดทุกคนเคโยโอเคผมจะไปลองไปฆ่าเคโยกันแล้วนะครับผมโอเคครับผมไป โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงเคโยละแต่ว่าผมมี trick นิดนึงนะครับในการฆ่าเคโยในการฆ่าแบบง่ายๆนะแบบง่ายๆเลยนะคือเรากด skill E ค้างไว้ครับเนี่ยเอ้าอันนี้ไม่ออกหูยเกือบแล้วเกือบแล้วเรากด skill E ค้างไว้นะครับผมแล้วเราก็กระโดดขึ้นมาบนนี้นะแล้วเราจะ warp ไปตรงเคโยเลยนะครับผมพอเรา warp ไปถึงเคโยอ่ะทุกอย่างก็จะง่ายละนะมานี้โอเคกรุ๊ปเปลี่ยนเป็นดาบนะครับผมแล้วเราก็โดดขึ้นไปนี่มาครับเคโยแล้วเคโยโอเคนะครับผมเพราะว่าไงเราก็ต้องตายก่อนแน่นอนนะครับที่ mana จะหมดนะเราต้องไม่ต้องห่วง mana นะครับผมแล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะเคโยก็มาก็เริ่มเหลือนิดเดียวนะครับผมซึ่ง ง่ายมากนะครับผมเราไปถึงเราก็ไม่ต้องรอให้มาอะไรเต็มเลยนะเราก็ทำอย่างนี้เลยนะครับผมแบบเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมซึ่งซับซ้อนทุกคนก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นวิธีที่ฟาร์มง่ายที่สุดแล้วนะครับผมในการฆ่าเคโยแบบโซโล่นะ นี่ครับโซโล่เคโยอ่ะคิดดูทุกคนแต่ว่าตายเยอะหน่อยนะ โอเคขึ้นมาแล้วนะกด E นะครับผมกด E แล้วก็กดเป็นดาบนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปโอเคนะครับผมขึ้นมาแล้วนะแล้วก็อย่างนี้นะครับผมอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยโอเคนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับทำอย่างนี้ประมาณ10ทีก็น่าจะตายแล้วนะเนี่ยเห็นป่ะเคโยเริ่มมาเยอะเยอะมากเยอะมาก โซโล่เคโยได้นะครับผมแต่ว่าเราน่าจะตายเยอะหน่อยนะโอเคตัดไปทำแลบไปดีกว่าครับผมว่าตายกี่รอบนะโอเค ก็มันจะมีโอกาสตายเยอะนะครับผมก็เราก็ต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมซึ่งดูดีนะถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ครับผมโอเคก็จะไม่มียากนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมตุ๊บตุ๊บตุ๊บพร้อมเร็วมากเร็วมากต้องกด B นะครับเพื่อมีฮาคินะครับผม นี่นะครับผมดูเคโยนะจะเริ่มจะตายแล้ว3รอบเองนะได้3รอบเองก็เริ่มจะ this morning แล้วนะครับผมแล้วเราใช้เวลาไม่ถึง5นาทีนะครับผมโอเคไปเลยนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้คิวจะตายนะซึ่งผมตายไปทั้งหมดเจอ7เองนะครับ7ไม่ก็8นี่แหละก็ประมาณนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าฆ่าง่ายมากนะตอนนี้ผ่านเวลาไปแค่4นาทีนะทุกคน4นาทีนะซึ่งโคตรดูดีเลยนะครับผมว่ามันจะตายแล้วนะครับผมคิโยโอเคนะครับทำเหมือนเดิมนะครับผมขึ้นไปนะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ครับผม เดสมอลดิ้งครับผมเคโยตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเคโยครับผมก็ easy นะทุกคนในการฆ่าเคโยนะครับผมก็เคโยก็ไม่ใช่เรื่องอุปสรรคของเรานะโซโล่ได้ด้วยนะครับผมแต่ตายเยอะหน่อยนะ <laughs> โอเคนะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนที่มาดูคลิปนี้กันเลยนะซึ่งถ้ามีอะไร ที่จะทำมาสอนก็จะมาสอนทุกคนเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลยนะครับผมทุกคนขอบคุณนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมทุกคนครับขอบคุณครับไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย